แทแดมบุมโอ้ อุ้ย สวยเกิน เข้ากับรถจัดไม่ชนไม่ชน ของเขาดีจริงเว้ยพ่วงตัวเนี้ย ดูดิไม่ชนไม่ชน เห็นไหมตรงหัวลากก็ไม่ชนนะโคตรดีบอกเลยรอบนี้โคตรดี ช่องใหญ่กับช่อง เล็ก มันต่างกันยังไงอ่ะ เออมันต่างกันยังไงวะโอ้รถติดว่ะรถติดรถติดอุ้ย โอ้ my god เฟี้ยวจ้าเดี๋ยวเรามาเป็นเด็กเก็บเงินกันนะครับผม ฮ่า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 ในที่สุดโหมดออนไลน์ก็มาจนได้สินะฮ่าฮ่าสมกับการรอคอยสามเดือน เราไปอัปเดตกัน เยอะเพิ่มด่านเก็บเงินปรับปรุงรายละเอียดแผนที่เพิ่มเทรลเลอร์คู่ใหม่เออจ้า อะไรกันวะ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีกันทุกๆคนด้วยนะครับผมยูฮูแป๊บวางโทรศัพท์ โอเคครับผมวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตนะครับผมเกม Truckers of Europe สาม หลังจากที่พี่ห่างหายไปเอ่อ ยำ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 สามเดือน สามเดือนสามเดือนนานไหมก็นานอยู่นะเพราะว่าพี่รอให้มันอัปเดตเฉยๆหรอกไม่ใช่หรอกก็คือพี่ไม่ว่างด้วยนะครับผมหลายหลายหลายสาเหตุที่จริงก็เล่นเล่นเล่นบ้างไม่เล่นบ้างครับแต่ที่จริงอ่ะพี่เอ่อไม่ค่อยว่างก็เลยเอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเล่นอีกทีก็คือตอนอัปเดตเลยดีกว่าโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตเกม Truckers of Europe สาม นะครับผมเวอร์ชั่น
Okay.
ศูนย์จุดสี่เจ็ดจุดหนึ่ง ใช่ป่าวะใช่แล้วนะครับผม ศูนย์จุดสี่เจ็ดจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับผมเวอร์ชันนี้คือล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ทิ้งท้ายเลยนะพี่ดูทรงและอัปเดตอีกทีพี่ว่าน่าจะปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมเพราะว่าเหมือนกับว่า สาม เดือนอัพที สาม เดือนอัพทีอ่ะบางทีแบบแม่ง หก เดือนเลยมั้งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตกันส่วนออนไลน์ก็หลังจากที่ต้นคลิปพี่เปิดไปนะครับผมก็ตามนั้นออนไลน์ยังไม่มานะเหมือนว่าดูทรงเขาน่าจะแบบลองเหมือนกับว่าเขาเขากำลังพัฒนาอยู่นะเพราะว่าเขาไม่อยากแบบปล่อยมาเลยอะกลัวแบบมีปัญหากันที่หลังนะดูทรงออนไลน์พี่ว่าปี สองพันยี่สิบห้า มาแน่มาชัวร์เชื่อพี่รับรอง โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันในเวอร์ชันล่าสุดนะปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสี่ ทิ้งท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับผมโอเคมีอะไรบ้างอันดับแรกนะครับผมมีเอ่ออัปเดตเพิ่มด่านเก็บค่าผ่านทางเมื่อกี้พี่ลองไปมาแล้วมันเก็บเจ็ดสิบบาทว่ะแม่งเก็บโคตรเยอะเลย โคตรเยอะเลยว่ะค่าผ่านทาง โอเค แล้วก็หัวข้อที่สองก็คืออัปเดตรายละเอียดของแผนที่ เมื่อกี้พี่ก็เข้าไปเล่นมาแล้วรายละเอียดของแผนที่นี่มันดูทรงแบบภาพมันดูดีขึ้นนะ แบบมันมี detail ขึ้น มันมีอะไรบ้างอ่ะ เออทางยูเทิร์นขึ้นอ่ะ ไอทางขึ้นไปเส้นหลักเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูอยู่นะ อันนี้พี่บอกเฉยๆมันเหมือนมันมีกำแพงอ่ะ ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีเหมือนมันจะไม่มีนะ แต่นี้พี่สังเกตมันเห็นมี แล้วก็อันดับสามก็จะมีเพิ่มมาก็คือพ่วงพ่วงตัวนี้เลยนะครับผม พ่วงตัวนี้แค่ว่าเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวจะเป็นพ่วงคู่เขาเรียกเลยก็เลยเรียกว่าพ่วงคู่นะ เดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูนะครับผม ก็คือตัวนี้นี่ก็คือตัวนี้เลย สวยนะพ่วงตัวนี้สวยจริง หลังจากที่เวอร์ชันเอ้ยหลังจากที่อัปเดตรอบที่แล้วก็คือเป็นพ่วงตู้ทึบเอ้ยเป็นพ่วงตู้คู่ใช่ปะรอบนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออเป็นพ่วงเป็นพ่วงเปิดนะพ่วงตู้เปิดอ่ะเออสามารถเปิดด้านข้างได้นะก็จะเลยเป็นพ่วงคู่ไปเลยนี่ประมาณนี้ครับผมตัวนี้ไปเดี๋ยวเราไปแต่งกันนะครับผม แต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่มาอัปเดตนะแป๊บนึงไปเดี๋ยวเราวับไปตอนแต่งเสร็จเลยนะครับผม ทะแดมบุมโอ้ อุ้ย สวยเกิน เข้ากับรถจัด อุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ๊ย บัก <laughs> ตกน้ำกำแพงอะไรกันไม่ได้วะกำแพงมันกันไม่ได้ มาดูครับผมโอ้โห my god เข้ากับธีมรถจัด ดูดิ พี่จะแต่งแบบคล้ายๆกันนะอ่ารถสีส้มนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันแต่งสีตัดนะโคตรสวยเลยล้อก็จะล้อประมาณนี้นะครับคนผู้ชม เป็นล้อชุบนะแต่ทำไมมันดูหมองๆวะไม่เข้าใจนะน่าจะเป็นไทเทเอ๊ะอุ้ยสวยจริงว่ะ สวยจริงสวยจริง โอ้ยมันน่าจะแบบไม่รู้ว่าอนาคตจะแบบเปิดฝาเอ้ยเปิดประตูท้ายเปิดด้านข้างได้แบบนะเปิดได้นะโคตรเท่แล้วตั้งแต่พ่วง เอ่อพ่วงตู้ทึบแล้วนะโอ้ยเวลาขับก็จะประมาณนี้ครับผมหมอนบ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 อน บอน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 นี่ประมาณนี้ ภาพดูสวยขึ้นนะพี่ว่าภาพมันดูคมขึ้นอ่ะ ดูดิ ภาพมันดูคมขึ้นนะ ไปเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวพี่ให้ฟังเสียงเสียงเครื่องรถก่อนเปิดกระจกครับฟังเสียงกันนะ เป็นไงท่อแต่งท่อแต่ง โอ้โหท่อแต่งท่อแต่ง ท่อแต่งท่อแต่ง โอ้โคตรลั่นนะท่อ โอ้โห อุ้ยท่อแต่งท่อแต่งเอาเรื่องเอาเรื่องไปเดี๋ยวเราไปดูด่านเก็บ ค่าผ่านทางกัน คือพ่วงตัวเนี้ยพี่ลองเลี้ยวดูแล้วเว้ยมันไม่ชนเว้ย มันไม่เหมือนตู้ทึบ เดี๋ยวพี่จะเลี้ยวให้ดูนะ ไอ้ตรงแม่ลูกอ่อนไอ้ตรงพ่วงแม่ลูกอ่อนกับลูกมันอะ พ่วงตัวแม่กับพ่วงลูกอะมันไม่หักกันเว้ยเดี๋ยวพี่จะหักให้ดูนะ เนี่ยดูนะ เนี่ยเห็นไหมมันไม่ชนเห็นไหม ไอ้พ่วงตู้ทึบอะมันชนถูกปะ ที่พี่อัปเดตไปรอบที่แล้วอะ ดูดิ เห็นไหมมันไม่ชนเนี่ยเห็นไหมไม่ชนไม่ชน ของเขาดีจริงเว้ยพ่วงตัวเนี้ย ดูดิไม่ชนไม่ชน ไม่ชนเนี่ย เห็นไหมตรงหัวลากก็ไม่ชนนะโคตรดีบอกเลยรอบนี้โคตรดี แต่ไม่รู้ว่าไอ้ตู้ทึบมันมันมันยังชนหรือเปล่าเขาแก้หรือยังไม่รู้นะ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวพี่ไปลองให้ดู ไปครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูด่านเก็บ เก็บค่าผ่านทางกันนะ มันจะให้เราจ่ายมันจะเก็บอัตโนมัติเลยนะมันจะหักอัตโนมัติเลย เหมือนกับว่ามันจะเป็นแบบสแกนสแกนเอาอะสแกนป้ายทะเบียนแล้วมันไปหักในบัญชีของเราเองนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราพาไปกัน ลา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 อู้ไม่ได้เล่นนานว่าเอาเรื่องคิดถึงเป็นบ้าเลยแฮะ อันนี้พี่จะพาไปดูด่านเก็บทางนะไอ้เดไอ้ด่านเก็บค่าผ่านทาง ไม่รู้ว่าเมืองอื่นมันอยู่ตรงช่วงไหนนะแต่แต่พี่เล่นแล้วพี่เจอตรงนี้พี่ก็เลยอัปเดตก่อนเดี๋ยวพี่จะหาดูเรื่อยๆนะ เห็นบอกว่าเหมือนที่เออเขาเรียกว่าอะไรที่จอดพักนอนเพิ่มขึ้นเหรอหรือไงอันนี้ก็ไม่รู้นะเห็นน้องๆคอมเมนต์มาบอก อันนี้พี่เห็นอัปเดตปุ๊บพี่ก็เลยเข้ามาอัปเดตให้น้องๆดูเลยนะครับผม พี่ไม่รู้มันอัปเดตเมื่อคืนถ้ารู้ว่าอัปเดตเมื่อคืนพี่อัปเดตนานแล้วพี่นอนตื่นปุ๊บแล้วก็มาทำงานเพิ่งมาเห็น สิบสี่ชั่วโมงที่แล้วโอ้ยมันอัปเดตตอนไหนวะทำไมไม่รู้เลย นี่ ว้าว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  เห็นไหมครับน้องๆ เห็นไหมคนดู โอ้ โหยนี่ ถ้าใครอยากเห็นนะบอกมาอยู่ไอ้วับมาเมืองซูริกไปใจกลางของประเทศนะ แล้วก็ขี่ไปปุ๊บเดี๋ยวมันเจอแน่นอนอ่ะมันเป็นขาออกอ่ะ ถ้าเป็นขาออกอ่ะเจอแน่นอน มันจะมีสามช่องว่ะ ช่องช่องทุย ช่องใหญ่กับช่อง เล็ก มันต่างกันยังไงอ่ะ เออมันต่างกันยังไงวะเดี๋ยวเราไปซ่องโอ้ยทุยไปช่องใหญ่นะครับผม ช่องใหญ่นะช่องใหญ่ขอไปช่องใหญ่อันนี้ดู เห็นไหมเนี่ยดูรายละเอียดถนนสิเห็นไหมเขาจะบอกว่า slow ก็คือช้าๆ พอถึงด่านเก็บผ่านทางครับขออนุญาตเข้าหน่อยนะวัยรุ่น ไปครับ โอ้รถติดว่ะรถติดรถติดอุ้ย รถติดรถติดรถติด โอ้ย หรือว่าอันนี้มันเป็นรถยนต์วะ อ๋อนี่ไงมันมีป้ายบอกอยู่นะฮะ มันมีป้ายบอกอยู่เดี๋ยวพี่ขออนุญาตอ่านป้ายใหม่แป๊บ มันมีป้ายบอกอยู่ว่าช่องรถบรรทุกอยู่ช่องไหนนี่นะฮะผมโอ้ยรถบรรทุกก็ไปได้ช่องเนี้ย รถยนต์รถบัสรถเบนซ์รถอะไรไปได้หมดนะครับผมทุกช่อง หรือว่าเราเข้าช่องผิดวะ โอ้ยช่องกลางน่าจะรถบรรทุกโอ้ยแล้วช่องกลางรถบรรทุกนะครับคุณผู้ชม น้องๆอ่ะสมมุติว่าเราเข้าช่องผิดนะมันจะเป็นอะไรปะเข้าช่องผิด มันจะหักเงินให้เราปะ นี่ร้อยหนึ่งโอ้โห หักร้อยหนึ่งเลยว่ะ นี่นะฮะมันมันจะสแกนป้ายทะเบียนเราแล้วมันก็หักเงินในบัญชีเลยนะ ไม่ต้องให้เรากดโอนกดจ่ายอะไรทั้งนั้นนะครับผมนี่ง่ายๆ นี่ประมาณนี้ เฟี้ยว เฟี้ยวจัด เดี๋ยวพี่พาเดินชม ขออนุญาตจอดแอบข้างทางก่อนได้ไหม มาเมื่อกี้พี่ปรับสภาพอากาศใหม่แล้วเมื่อกี้มันครึ้มๆนะนี่ <laughs> มีสูตรมีสูตรไปครับผม โอ้กระตุกกระตุกกระตุกเล็กน้อย มา โอ้โหด่านสีส้มรถพี่ก็สีส้มเหมือนกันนะครับ โอ้ my god เฟี้ยวจ้าเดี๋ยวเรามาเป็นเด็กเก็บเงินกันนะครับผม กูเข้าไม่ได้อุ้ยเข้าอุ้ยเข้าได้ปะวะ อุ้ยเข้าไม่ได้วะ เออ เข้าไม่ได้ เออเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ทำไงวะ อ๋อมันมียูเทิร์นตรงนี้ด้วยว่ะวัยรุ่น อุ้ยนี่มันมียูเทิร์นด้วยอุ้ย นี่มียูเทิร์นด้วยเฟี้ยวจ้าด ยูเทิร์นหน้าด่านเก็บนะฮะรถต่ำกูซะ <laughs> นี่ดูดิอุ้ยทำไมเราไม่ขนของเยอะๆแบบคันนี้วะพวกเราดู โอ้ยนี่นะครับผมมันจะมีช่อง รถบรรทุกเอ้ยมันก็เข้าได้ทุกช่องนี่หว่า นี่ประมาณนี้ครับผมโอ้เดี๋ยวเราไปเป็นเด็กเก็บเงินกันดีกว่าครับเดี๋ยวมาดูมุมมองเด็กเก็บเงินกันนะฮะ อุ้ยดูดิมันเข้าไปได้ปะเข้าไม่ได้ นี่มันก็จะประมาณเนี้ยเห็นไหม อันนี้จะเป็น auto นะผมคิดคิดเงินด้วย auto เงิน auto ดูดูรายละเอียดเขา อุ้ย อุ้ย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 นี่ไงเสียบบัตรปึ๊บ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 โอ้โห อันนี้มันภาพเกมใช่ไหมอุ้ยขอโทษครับ ขอโทษครับเชิญครับเชิญครับ นี่ประมาณนี้ครับโอ้โห my god ดูเข้ากับสีรถจัด โอ้โห my god โอ้โห my god โอ้โห my god สวยงามตามท้องเรื่อง พี่จะจอดรถยังไงดีวะ โอ้ยสวยจ้าดูดิ อยากถ่ายรูปอ่ะนี่ นี่ถ่ายรูปถ่ายรูป ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บ นี่ประมาณนี้ครับผมรายละเอียด <coughs> สวยงามตามท้องเรื่องครับ เฮ้ยมียูเทิร์นได้สองฝั่งเลยว่ะ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาเวลาหมดหมดเวลาครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้คลิปนี้พี่มาอัปเดตให้น้องๆดูกันนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะรอบนี้แต่ว่าใจจริงอ่ะพี่รอออนไลน์อย่างเดียวนะตอนเนี้ยก็คือแบบรอออนไลน์อย่างเดียวแต่ก็ได้แค่หวังครับผมน่าจะปีหน้าปีหน้าพี่ว่ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ปีนี้เขาเริ่มแบบเออมีด่านเก็บทางเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพิ่มเติมอะไรเงี้ยโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของพี่ด้วยนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับขอบคุณที่ยังติดตามโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องปั๊มเงินนะครับผมปั๊มเงินนี่ยังปั๊มได้เหมือนเดิมนะตัวเกมยังไม่แก้นะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าอย่างพวกเรานะครับผมก็สามารถไปปั๊มได้นะครับผมคลิปปั๊มพี่ลงไว้แล้วนะครับผมลงไว้ในช่องนี่แหละลองไปหาดูกันได้นะครับผมคลิปปั๊มนะ เออประมาณนี้ลองไปปั๊มดูสนุกบอกเลย
Here we go.